บีมท้อง พี่มิวจะไม่รับผิดชอบงั้นเหรอ
ออมผมอธิบายได้
คิดจะทิ้งลูกสาวฉันแล้วหนีมาแต่งงานใหม่ง่ายๆแบบนี้เหรอ
พี่ต้องรับผิดชอบ
เราเลิกกันไปตั้งหกเจ็ดเดือนแล้วนะบีม
เราเลิกกันแล้วลูกในท้องของบีมพี่มิวจะเลิกเป็นพ่อได้งั้นเหรอ
น้องดาววีคิดสมาย
ผมรักคุณนะออม
ออมก็รักคุณเหมือนกันค่ะ
หยุดนะ ฉันไม่อนุญาตให้แต่ง
จะไม่มีงานแต่งเกิดขึ้นทั้งนั้นในเมื่อเจ้าบ่าวมีลูกมีภรรยาแล้ว
เออออม ผมอธิบายได้ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะออม
นี่เธอเป็นใคร
ก็เป็นเมียของพี่มิวนะสิ นางเมียน้อย
หน่อย คิดจะทิ้งลูกสาวฉันแล้วหนีมาแต่งงานใหม่ง่ายๆแบบนี้เหรอฝันไปเถอะ
บีมไม่ยอมหรอกนะพี่มิว พี่ต้องรับผิดชอบ
บีมพูดเรื่องอะไรรับผิดชอบอะไรพี่งงไปหมดแล้ว
ก็เรื่อง ลูกของเราไงคะ บีมท้องพี่มิวจะไม่รับผิดชอบงั้นเหรอ
ท้อง แต่ว่า เราเลิกกันไปตั้งหกเจ็ดเดือนแล้วนะบีม
เราเลิกกัน แล้วลูกในท้องของบีมพี่มิวจะเลิกเป็นพ่อได้งั้นเหรอ หืม
เป็นไงบ้างบีม ไหวไหม
พี่มิวบีมแพ้หนักเลยค่ะกินอะไรไม่ได้เลยอยากกินแต่ของเปรี้ยวๆอย่างเดียวค่ะ
สงสัยลูกจะคิดถึงพ่อถึงได้แพ้หนักแบบนี้
ขอโทษนะพี่มิว ที่บีมพังงานแต่งของพี่จนเละไม่เป็นท่าแบบนี้ ให้อภัยบีมนะพี่มิว บีมเสียใจแต่บีมรักพี่มิวมาก ลูกก็คงไม่อยากให้ครอบครัวเรา แยกทางกัน
ไม่เป็นไร พี่เข้าใจ แต่พี่มีเรื่องที่ต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อน
ก็ได้ค่ะ บีมจะร้องให้พี่จัดการเรื่องของพี่ให้เรียบร้อยก่อน เราจะได้อยู่ด้วยกัน พร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกสักทีนะคะ
ออม เดี๋ยวก่อนสิออม ออม ขอให้เชื่อใจมิวนะ
แต่ออม ไม่อยากทำร้ายครอบครัวใคร
ออมฟังนะ ไม่ว่าจะเป็นยังไง มิวมั่นใจในตัวมิว แล้วมิวก็อยากให้ออมมั่นใจในตัวมิวด้วย มิวขอเวลาจัดการเรื่องนี้หน่อย ขอให้ออมเชื่อมั่นในตัวมิวนะ
ค่ะ ออมจะเชื่อมั่นในตัวมิวนะ
พี่มิ้ว
บีม
มาอยู่นี่เองเหรอ ขนาดมีลูกมีเมียแล้วยังจะมาอาลัยอาวรณ์เมียน้อยอยู่อีกเหรอ
ออมไม่ใช่เมียน้อยนะครับ
จะเป็นหรือไม่เป็นฉันไม่สน ฉันสนอยู่อย่างเดียวแกต้องรับผิดชอบลูกสาวฉัน
ถ้าพี่มิ้วมาแต่ตัว แต่หัวใจอยู่กับผู้หญิงคนใหม่ สู้ไม่ต้องมาหาบีมดีกว่า บีมจะเป็นฝ่ายยอมถอยเองค่ะ พรุ่งนี้ บีมจะไปจากที่นี่แต่เช้า
เดี๋ยวก่อนสิบีม
บีมเดี๋ยวก่อนสิลูกรอแม่ด้วย บีมบีมตื่นลูกบีมตื่นตื่นเร็วได้เวลาแล้วลูก หูยสินสอดเยอะแยะไปหมดเลยลูก
ใช่แม่ เรารวยแน่
แฟนเก่าลูกมันมีเงินทองทรัพย์สมบัติเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย แกนี่มันโง่ไม่น่าทิ้งมันเลยนะ
ก็ตอนนั้นมันจนนี่แม่ ถ้ามันรวยแบบนี้หนูจะทิ้งมันทำไมล่ะ ไปไปแม่ รีบเก็บรีบไปกันเถอะ เดี๋ยวพวกมันก็แห่ตื่นกันมาพอดี
เออเออมา เร็วสิลูกยัดเข้าไป เปิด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 อืมนี่นี่ใส่เข้าไปเอาเอายัดเข้าไป เออนั่นแหละนั่นแหละใส่เข้าไปอีก
เอามาอีกแม่ เอามาให้หมดเลย
หมดแล้วแม่ ไปเร็วหนักจะแย่อยู่แล้วเนี่ย ไปไปไปปิดให้ดี หนักมาก เดินระวังระวังล่ะ
พี่มิว
ใช่ พวกคุณ ขโมยอะไรกัน
เปล่าค่ะ ไม่ได้ขโมยอะไรค่ะ
ใช่ค่ะไม่ได้ขโมยอะไรค่ะ
นี่เธอไม่ได้ท้องเหรอ
เออ
บีมโกหกพี่เหรอ
พี่มิว มิวขอโทษบีมไม่ได้ตั้งใจจะโกหกพี่เลยนะบีมแค่อยากได้พี่คืนมาก็เท่านั้นเอง
แล้วนี่มันอะไร สิ่งที่พี่เห็นมันคืออะไรบีม
เออ บีมแค่เออ
แค่อะไร บอกมา
แค่โลภสินะ พวกเธอคงตั้งใจมาหลอกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ถึงใช้แผนท้องมาหลอกพี่มิว ใช่ไหม
ขอโทษพี่มิวบีมบีมไม่ได้ตั้งใจที่จะขโมย
ใช่ลูกใช่
ออกไป ออกไปจากบ้านผมเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นผมจะแจ้งตำรวจ
แจ้งตำรวจไม่แจ้งค่ะไม่แจ้งค่ะไม่ไปแล้วค่ะไม่ไปแล้ว
บีมรอแม่ด้วยบีม
ขอบคุณนะออม ที่มั่นใจและเชื่อใจในตัวผม
เพราะออมรักมิวไง
จ่ายมาเลยป้า
เก็บค่าอะไรอะหนู
ก็ค่าผักบุ้งที่ป้าไปเก็บมาไง ที่ที่ป้าไปเก็บผักบุ้งมันเป็นที่ส่วนบุคคล ถ้าป้าไม่อยากโดนฟ้อง ข้อหาขโมยผักบุ้งในที่ของคนอื่นก็จ่ายค่าผักมา เอ๊ะ ใครมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะ
<sighs> พอละเดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยมาเก็บใหม่
เฮ้ย มาเก็บผักบุ้งในที่คนอื่นได้ไงเนี่ย ป้า นี่ป้า ป้า หยุดนะ ป้า คอยดูนะ ถ้ามาอีกเจอดีแน่ คนอย่างเซลฝนจะไม่ยอมให้ใครได้ผลประโยชน์จากที่ดินผืนนี้ทั้งนั้น นอกจากตัวฉันเอง
อืม
ไก่ย่างกับข้าวเหนียวได้แล้วจ้า
ขอบคุณค่ะป้า ส้มตำร้านป้านี่อร่อยเหมือนเดิมเลยนะคะ ยิ่งผักบุ้งป้านะ อร่อยมาก สดแล้วก็กรอบมากเลยค่ะ
<laughs> จ้าขอบใจจ้ะหนูบีม
นี่ป้าจุ๋มซื้อผักบุ้งมาจากไหนเหรอจ๊ะ บอกหนูบ้างสิ
ป้าไม่ได้ซื้อหรอกมันเป็นผักธรรมชาติ ป้าไปเก็บมาเมื่อเช้าแต่รับรองได้เลยนะว่าสะอาดปลอดภัยแน่นอนเพราะที่ตรงนั้นไม่ค่อยมีคนเข้าถึงน่ะ
อืม ที่ตรงไหนเหรอคะป้า
ก็ตรงหัวโค้งหน้าปากซอยนี่แหละ ป้าเห็นผักบุ้งมันขึ้นเยอะดีปล่อยไว้ก็ไม่มีประโยชน์ ป้าก็เลยไปเก็บมานะจ๊ะ
หอจ้ะป้า
วันนี้เอาเยอะหน่อยดีกว่าลูกค้าชอบกินซะด้วย
หืมยายป้านี่ มาอีกจริงๆสินะ เก็บได้เยอะไหมป้า
อ๋อ ได้เยอะอยู่จ้ะหนู วันนี้ยอดอ่อนๆเต็มเลย ได้เยอะกว่าเมื่อวานอีก
อ๋อ เก็บไปทำไมเหรอป้า แล้วนี่บ้านป้าอยู่แถวนี้เหรอ
ป้าเก็บไปกินกับส้มตำน่ะ นู่นร้านป้าอยู่หน้าปากซอยนู่น
โหป้า เก็บแค่นี้จะพอเหรอ เก็บไปอีกสิ เก็บไปเยอะเลย เอาไปเหอะป้า จะได้ไม่ต้องมาหลายๆรอบไง
ก็ได้จ้ะ ดีเหมือนกัน งั้นป้าไปเก็บเพิ่มก่อนนะ
จ้ะป้า
ป้าจุ๋มเอาเหมือนเดิมครกหนึ่งจ้ะ
ได้จ้ะ นั่งรอก่อนนะ อ้าวแม่หนูคนนั้นนี่ มาอุดหนุนส้มตำป้าเหรอจ๊ะ
เปล่า
แล้วมาทำอะไรเหรอจ๊ะหนู
ก็มาเก็บเงินป้าไงคะ
เก็บเงิน เก็บค่าอะไรอะหนู
ก็ค่าผักบุ้งที่ป้าไปเก็บมาไง ที่ที่ป้าไปเก็บผักบุ้งมันเป็นที่ส่วนบุคคล หนูในนามเซลล์ในหน้าผู้ดูแลที่ดินผืนนั้น หนูมีสิทธิ์ในการรักษาสิทธิ์ให้เจ้าของที่ค่ะ
เออ ป้าไม่รู้ ป้าขอโทษ คราวหลังป้าจะไม่ไปเก็บอีกแล้วจ้ะ
ขอโทษไปก็เท่านั้นแหละป้า ถ้าป้าไม่อยากโดนฟ้องก็จ่ายค่าผักมา
หนู แล้วทำไมหนูไม่บอกป้าล่ะ ว่าเก็บไม่ได้ แถมหนูยังยุให้ป้าเก็บเพิ่มอีก
เอาป้าก็ป้าไม่ถามนี่ของฟรีมันไม่มีในโลกหรอกนะคะ จ่ายมาเลยป้า เอ้า เร็วสิ จ่ายมา
ไม่ต้องจ่ายหรอกค่ะป้า
นี่เธอมายุ่งอะไรด้วย
เธอเป็นแค่เซลล์ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่เจ้าของที่สักหน่อย เจ้าของที่เขายังไม่ว่าอะไรป้าเขาเลย
แล้วเธอรู้ได้ยังไงว่าเขาไม่ว่า จริงๆ ถ้าเขารู้เขาอาจจะว่าก็ได้
ถึงเขารู้เขาก็ไม่ว่าหรอกค่ะ แต่คุณนั่นแหละ ถ้ารู้ก็ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนี้
ทำไมจะไม่มี ฉันเป็นถึงเซลล์นายหน้าได้รับมอบอำนาจอย่างถูกต้อง ฉันมีสิทธิ์ที่จะรักษาผลประโยชน์ของเจ้าของที่ทุกอย่าง ไม่เหมือนเธอหรอก ที่มายืนต่อปากต่อคำกับฉัน เป็นใครถึงมายุ่ง
ที่ฉันเข้ามายุ่ง เพราะฉันเห็นว่ามันไม่สมควร
สมควรหรือไม่ ฉันไม่สน เอ๊ะ หรือว่าฉันควรจะให้เจ้าของที่เขาฟ้องร้องทั้งเธอทั้งป้าดีนะ ข้อหาสมรู้ร่วมคิดขโมยผักบุ้งในที่ของคนอื่น
ถ้าเธอทำได้ ก็ทำดูสิ
พอเถอะหนูอย่าทะเลาะกันเลย ป้ายอมจ่ายก็ได้เท่าไหร่ละหนู
ไม่ต้องค่ะป้า เขาทำผิด เขาก็ต้องได้รับผลของการกระทำค่ะ
ผลบ้าบออะไรของเธอ ฉันว่าเธอเลิกยุ่งเรื่องนี้ดีกว่า ก่อนที่ฉันจะโทรหาเจ้าของที่ ให้เขามาจัดการเธอ
หรอ งั้นเดี๋ยวฉันโทรให้ สวัสดีค่ะ ฉันชนาการ เป็นเจ้าของที่รหัส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่จ้างบริษัทคุณเป็นนายหน้าขายที่ให้นะคะ ช่วยเปลี่ยนเซลล์ขายที่ให้ฉันด้วย ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นคนอื่น ก็ไม่ต้องมาขายที่ให้ฉัน
ค่ะผู้จัดการ ฮะ ไล่ออก อะไรนะคะ ถึงกับไล่ออกเลยเหรอ เดี๋ยวสิคะผู้จัดการฮัลโหลค่ะฮัลโหล โอ๊ย
ที่ตรงนั้นเป็นของหนูเหรอ ทำไมไม่เห็นบอกป้าเลย ป้าจะได้ขอหนูก่อน
ไม่เป็นไรค่ะป้า ป้าเก็บได้ตามสบายเลยนะคะ
โถยายฝนนะยายฝน เป็นเซลล์ขายที่ก็ดีอยู่แล้ว ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลย ตกงานแบบนี้ฉันจะไปทำอะไรกินเลยเนี่ย